พรหมพิศวาส ตอนที่ 8 เช้าวันต่อมา ประพลพยายามโทรหาปานตะวันแต่ไม่ติด เก็บมือถือใส่กระเป๋ากางเกงจะเดินออกจากบ้าน มีเสียงนันทิตาร้องถามว่าจะไปไหนดังขึ้น เขาหันมองเห็นแม่ยืนอยู่โดยมีสวยยืนข้างๆ ไปทำงานครับ แน่ใจนะว่าไปทำงาน ไม่ใช่แอบไปหานางนั่น ผมอยากให้คุณแม่เข้าใจผมบ้าง ปานตะวันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแม่คิด คุณแม่ลองให้เธอพิสูจน์ตัวเองบ้างสิครับประพลพยายามพูดให้แม่ยอมรับในตัวปานตะวัน แต่เสียเวลาเปล่า นันทิตาชิงชังผู้หญิงแบบเธอจนไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ยิ่งเห็นเขาออกโรงปกป้องเธอ นันทิตายิ่งแค้น แกล้งส่วนเซจะเป็นลม ประพลรีบประคองท่านไว้ คุณพลไม่น่าทำอะไรให้คุณนายของขึ้นเลยนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียว ถ้าคุณนายช็อกตายขึ้นมาจะทำยังไงคะเนี่ยสวยพูดไปเรื่อย ประพลเป็นห่วงท่าน ครั้งก่อนมีอาการแบบนี้จะพาไปโรงพยาบาลท่านก็ไม่ยอม คราวนี้เขาก็โทรตามหมอให้มาตรวจอาการที่บ้าน หลังตรวจเช็คหมอไม่พบอะไรน่าเป็นห่วง มีเพียงอาการอ่อนเพลีย นอนพักสักหน่อยก็หาย แต่ถ้าเขาไม่สบายใจให้พาท่านไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกรอบ หมอเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวกลับก่อน ประพลพิจารณาดูแล้วสรุปว่าแม่ป่วยการเมือง จึงฝากสวยดูแลท่านด้วย เขาจะไปทำงาน เธอทักท้วงจะไปได้อย่างไรในเมื่อท่านไม่สบาย หมอบอกแล้วว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย ฝากด้วยแล้วกัน พูดจบประพลเดินลิ่วไปเลย นันทิตาที่นอนหมดเรี่ยวแรงเมื่อครู่ลุกพรวดขึ้นนั่ง อยากจะร้องกรีดกรีดให้หายแค้นที่ลูกหลงผู้หญิงมากกว่าแม่ บ่ายวันเดียวกัน ปานตะวัน ตั้ม เดี่ยวกับมินจูเสร็จงานโชว์ตัว เพิ่งกลับเข้าบริษัท คุณสาตรงรีบมาแจ้งปานตะวันว่าคุณประพลขอพบที่ห้องทำงาน ครู่ต่อมาปานตะวันมาพบกับประพลตามสั่งโดยมีตั้มตามมาด้วย คุณสาไม่ได้บอกหรอ ฉันขอพบปานตะวันคนเดียว ตั้มยอมรับว่าคุณสาบอกอย่างนั้น แต่เขาไม่อยากให้มีข่าวซุบซิบอะไรอีก ก็เลยกันไว้ดีกว่าแก้ หากประพลมีอะไรก็ให้พูดออกมาได้เลย ถ้าไม่มีอะไรเราจะกลับแล้ว ประพลกวนได้โลก ในเมื่อเขาไม่ออกไปก็ไม่เป็นไร ตนจะเป็นฝ่ายไปเอง แล้วคว้ามือปานตะวันออกจากห้อง ตั้มเดินตามมาคว้ามือของเธอเอาไว้ สั่งให้ประพลปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ หากจะพูดอะไรก็ให้พูดตรงนี้ ห้ามเอาเธอไปไหนทั้งนั้น ฉันว่านายควรจะปล่อยแขนแฟนฉัน ประพลเสียงกร้าว ก่อนปัดมือตั้มที่ยังตะลึงอยู่ออก ปานตะวันเองก็ตกใจเช่นกัน ไม่คิดว่าเขาจะกล้าพูดแบบนี้ ประพลเห็นเธออ้าปากจะพูด บางอย่างชิงพูดขึ้นเสียก่อน เธอจะปฏิเสธเพื่อรักษาน้ำใจของผู้ชายอีกคน มันไม่ใจดีไปหน่อยหรอ ไหนบอกเป็นคนชัดเจนไง เธอไม่อยากให้มีการเผชิญหน้ากันจึงขอร้องให้ตั้มกลับไปก่อน เขาขยับจะไปแต่เห็นประพลยิ้มยียวนกวนให้ก็โกรธปล่อยหมัดตรงใส่ ประพลยกแขนกันไว้ทัน ก่อนสองคนจะเปิดศึกกำปั้นกัน มินจู เดี่ยว ป๊อป และคุณสาผ่านมาเห็นเสียก่อนรีบเข้าไปห้าม เสียงทะเลาะเบาะแว้งทำให้พนักงานพากันออกมาดู ปานตะวันอับอายมากที่ต้องเป็นขี้ปากชาวบ้าน เดี๋ยวกลัวจะมีเรื่องกันอีกชวนตั้มกลับ เขายังดื้อดึงจะเอาปานตะวันกลับด้วย นายเลิกเป็นหมาหวงก้างได้แล้ว นายถามผู้หญิงเขาหรือยังว่าเขาชอบนายหรือเปล่า พอได้แล้ว ปานตะวันแกะมือประพลออก แต่เขาไม่ยอมปล่อย ปณิตาเดินผ่านมาเห็นตั้มกับพวกยืนมุงกันอยู่ ร้องถามว่ามายืนทำอะไรกันตรงนี้ ทำไมไม่ไปทำงาน ครั้นเข้าไปใกล้ๆเห็นประพลจับมือปานตะวันก็ไม่พอใจ นึกว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็ศึกชิงนาง ปานตะวันทำอะไรก็หัดเกรงใจกันบ้างนะ หรือฉันใจดีมากเกินไปที่ปล่อยให้เธอแอบไปทำอะไรต่อมีอะไรกับพี่พลแบบที่ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำกัน ปณิตามองปานตะวันเหยียดๆหยุดได้แล้วนี้ เลิกพูดแย่ๆกับคุณปานได้แล้ว พี่พล พี่ไปแอบกินกันที่อื่น นี่ไม่ว่า นี่มันบริษัท ช่วยรักษาหน้านี้ด้วยนะคะ ประพลไม่เห็นปณิตารักษาหน้าคนอื่น แล้วทำไมเขาจะต้องทำแบบนั้น ประกาศเสียงกร้าวให้บรรดาไทยมุงได้ยินกันทั่วว่า จากนี้ไปถ้าเขาได้ยินใครพูดถึงปานตะวันเสียหายหายอีก จะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น แล้วลากแขนปานตะวันออกไป ตามจะตามไปอีก แต่เดี่ยวดึงตัวไว้ ผู้พนักงานมองตามก่อนจะพากันสุมหัวนินทา เดี่ยวลากตัวตามออกมาที่มุมปลอดคน ต่อว่าเขาว่าทำแบบนั้นทำไม เขารู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีสิทธิ์อะไรไปห้ามปานตะวัน ทำแบบนี้พานให้คนทั้งบริษัทนินทาเธอกันสนุกปาก เขาควรจะหัดใจเย็นๆไว้บ้าง และให้ใช้สมองไม่ใช่ให้ใช้แต่กำลัง แล้วเดินจากไปอย่างหัวเสีย ตามตั้งสติได้รู้สึกแย่ที่ทำให้ปานตะวันเดือดร้อน ฝ่ายปณิตารีบหลบไปโทรศัพท์หานักข่าวสั่งให้ตามปานตะวันกับประพลไป คอยเก็บภาพมาแชร์ให้หมดว่ามันแย่งแฟนคนอื่น ไลฟ์สดได้ยิ่งดี และไม่ต้องกลัวจะมีปัญหา เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นเธอเคลียร์เอง ที่สวนร่มรื่นริมน้ำ ประพลลากแขนปานตะวันเข้ามา เธอพยายามสะบัดมือเขาออก แต่เขาจับไว้แน่น เธอต่อว่าไปพูดว่าเธอเป็นแฟนเขาได้อย่างไร รู้ทั้งรู้ว่าเรื่องเราเป็นไปไม่ได้ เลิกเอาแต่ใจตนเองแล้วหัดเข้าใจความเป็นจริงบ้าง เขาไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น และการที่เขาเอาแต่ใจตนเองคือการทำตามหัวใจและความรู้สึก คุณเป็นแบบนี้แล้วคุณมีความสุขเหรอ เธอไม่มีความสุข แต่จำเป็นต้องทำในเมื่อรู้ว่าจะมีปัญหาเราควรหยุดมันตั้งแต่ตอนนี้ มันจะดีกับเราทั้งคู่เขาต่อว่าเธอว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเขาด้วย แต่ทำไมเธอถึงคิดถึงตัดสินใจคนเดียว แบบนี้เท่ากับกำลังดูถูกความรู้สึกที่เขามีให้เธอ ปานตะวันปฏิเสธเป็นพลวันว่าไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาดึงเธอมากอดโดยไม่รู้ว่าถูกแอบถ่ายไลฟ์สดอยู่ แม้จะไม่ได้ยินเสียงพูดของทั้งคู่ แต่ก็มีคนแห่เข้ามาดู เข้ามาคอมเมนต์ไลฟ์สดกันมากมายประพลขอให้ปานตะวันลองสู้ไปกับเขาสักตั้ง ถ้ามันไม่ work จริงๆ ก็ทางใครทางมัน อาจจะเสียเวลา แต่เธอก็ยังไม่รู้เลยจริงๆว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร อาจจะ work ก็ได้ แล้วอ้อนวอนให้เธอคบกับเขาต่อไป อานนท์กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้อง มินจูเปิดประตูเข้ามาแบบไม่ได้เคาะ รายงานเสียงสั่นว่าเกิดเรื่องอีกแล้ว เพจมุดมุ้งซุปตากำลังไลฟ์สด ประพลกับปานตะวันอยู่ แล้วยื่นมือถือให้เขาดู เป็นภาพทั้งคู่กอดกัน เอาไงดีคะคุณนนท์ มินจูพูดไม่ทันขาดคำ อานนท์คว้ามือถือโทรหาประพล แต่ไม่มีใครรับสาย เพราะเจ้าของทิ้งมือถือไว้ในรถ เขาเปลี่ยนโทรไปหาปานตะวันแทน เธอหยิบมือถือขึ้นมาดูเห็นอานนท์โทรมา จะกดรับ ประพลคว้าไปกดตัดสายทิ้ง เธอดึงมันคืน ขอร้องอย่าทำแบบนี้อีก อย่าเอาแต่ใจตนเอง ก็ผมหึงนี่ ถ้าคุณหึงก็หมายความว่าคุณยังไม่เชื่อใจฉัน และจะให้ฉันไปสู้กับคุณเพื่ออะไร ผมขอโทษ ประพลเสียงอ่อย มีเสียงมือถือของปานตะวันดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอกดรับสาย อานนท์โทรมาบอกว่าเธอถูกแอบถ่ายไลฟ์สดอยู่ เธอตกใจกวาดตามองไปรอบๆ ประพลเอะใจ คว้ามือถือมาพูดสายกับอานนท์เองว่ามีอะไร พอได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้น เขายิ้มเจ้าเล่ห์ วางสายแล้วดึงตัวปานตะวันมาจูบช็อตเด็ดช็อตนี้ทำเอาคนทั้งโซเชียลตะลึง อาปากค้างโดยเฉพาะปณิตาที่เฝ้าดูผลงานตนเองถึงกับ ปรี๊ดแตกรีบโทรหานักข่าวสั่งให้หยุดไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ เขากำลังสนุกไม่อยากหยุด เธอตวาดลั่นสั่งให้หยุดก็หยุด นักข่าวทำตามอย่างเซ็งจัด ปานตะวันผลักประพลออกห่างอย่างเคืองๆ ต่อว่าเขาว่าทำแบบนี้ทำไม รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วหันมองไปรอบๆสีหน้าไม่สบายใจนัก เขาตอบหน้าตาเฉยว่ารู้ เธอนิ้วหน้าแปลกใจ รู้แล้วทำไมยังทำ เขาต้องการให้ทุกคนเห็นไปเลยว่าเราสองคนสนิทกันแค่ไหน เธอจะได้เลิกปฏิเสธเขาสักที เพราะคงไม่มีใครเชื่อเธออีกแล้ว ก่อนยิ้มกวนอย่างผู้ชนะ เธอจะต่อว่าเขาอีก แต่เขาจุ๊บปากเธอ ทำให้พูดไม่ออก ไม่ต้องพูด แล้วทำตามหัวใจของคุณซะ ถ้าพูดอีก ผมจะจูบคุณอีก ให้คนทั้งประเทศเห็นไปเลย ประพลเห็นเธออ้าปากจะพูดบางอย่าง จึงพูดขึ้นก่อน ท่าทางคุณจะชอบให้ผมจูบนะ ถ้าเคลียร์เรื่องข่าว เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณไม่ต้องห่วงหรอก มันมาถึงขั้นนี้แล้ว คงไม่มีอะไรวุ่นวายมากไปกว่านี้แล้วล่ะ บางทีมีเรื่องบ้าๆบอๆพวกนี้ขึ้นมาก็ดีเหมือนกัน ประพลยิ้มอย่างมีแผน ปานตะวันมองไม่ไว้ใจที่เขาคิดจะทำอะไร เขาให้เธอรอดูก็แล้วกัน เขาจะทำให้เธอเห็นว่าเขาจริงจังกับเธอแค่ไหน จะได้เลิกงอแงสักที อานนท์เห็นพนักงานจับกลุ่มเมาส์แตกกันเรื่องปานตะวันกับประพล เอ็ดเสียงเขียวมาจับกลุ่มทำอะไรกัน ทำไมไม่ไปทำงาน มินจู คุณสากับป๊อบและพวกพากันสลายตัว คุณสาเห็นสีหน้าเจ้านายถึงกับออกปาก คุณนนท์ท่าทางโกรธมากเลยนะคะ คุณสาไม่เคยเห็นคุณนนท์หงุดหงิดขนาดนี้มาก่อนเลย ก็ใช่นะสิคะ จะไม่ให้หงุดหงิดได้ไง เพราะงานเนี้ยอกหักดังป๊อกขนาดนี้ มินจูกระซิบตอบ ปณิตาเห็นตั้มตีกลองระบายอารมณ์อยู่ในห้องซ้อมดนตรีเขามาปั่นหัวว่าเห็นหมดแล้วใช่ไหมว่าผู้หญิงของเขาแรดขนาดไหนเห็นไลฟ์สดคาตาแบบนี้เขายังจะอยู่เฉยอีกเหรอทำไมไม่ไปเอาปานตะวันคืนมา แล้วทำไมคุณไม่ไปลากผู้ชายของคุณคืนมาเองบ้างล่ะ ผู้หญิงของนายมันมารยาไม่มีผู้ชายคนไหนตามทันหรอก งั้นก็หมายความว่าผู้ชายของคุณมันโง่ที่มาหลงมารยาให้ผู้หญิงเขาหลอกส่วนคุณอย่าโทษคนอื่นเพราะถ้าคุณดีพอต่อให้ผู้หญิงเขางัดมารยามาแก้ผ้าต่อหน้าผู้ชายของคุณก็คงไม่ทิ้งคุณไปง่ายๆหรอกนี่ฉันทำให้ทุกคนเห็นขนาดนี้แล้วยังจะเข้าข้างกันอีกหรอ นายนี่มันคนหรือควายกันแน่เห็นอยู่ตามตาว่ามันแรดขนาดไหนยังจะทนเฉยอยู่ได้อีกไม่นานเขาคงงอกปณิตาเจ็บใจที่ปั่นหัวตั้มไม่สำเร็จ เวลาอยู่ต่อหน้าปณิตาตั้มทำเป็นไม่สนใจเรื่องปานตะวันกับประพลแต่พอลับหลังเท่านั้นเขาเครียดหนักกลัวจะเสียปานตะวันให้ชายอื่นจึงดื่มเหล้าเพื่อดับอารมณ์ครั้นเมาได้ที่เขาบุกมาหาปานตะวันถึงบ้านต่อว่าเรื่องจูบกับประพลในไลฟ์สด เธอเห็นเขาเมามากขืนคุยด้วยคงไม่รู้เรื่องบอกเขารอให้สร่างเมาก่อนค่อยมาคุยกันแล้วหันหลังจะเข้าบ้านเขาดึงแขนเธอไว้ ปานไปชอบกับไอ้คนที่ดูถูกปานเกลียดปานทำอะไรไม่เคยให้เกียรติกันปานไปชอบมันได้ยังไงมันเกลียดปานนะมันอาจจะแกล้งชอบปานก็ได้คนอย่างมันไม่มีทางชอบปานจริงๆหรอกยังไงมันก็มองปานเป็นผู้หญิงชั้นต่ำไม่มีทางที่จะมองปานมีค่าไปมากกว่านั้นตั้มโวยวายเสียงลั่นอย่างไม่เคยทำมาก่อน ตั้มกลับไปก่อนเถอะค่อยคุยกันพรุ่งนี้ปานตะวันพยายามใจเย็นด้วยค่อยๆแกะมือเขาออกเขากลับดึงเธอมาจูบเหมือนที่ประพลทำในไลฟ์สดเธอดิ้นรนจนเป็นอิสระตบหน้าหันต่อว่าทั้งน้ำตาว่า ปานเสียใจที่ตั้มทำแบบนี้กับปานตั้มได้สติรู้สึกแย่กับการกระทำของตนเองแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรปานตะวันเดินหนีเข้าบ้านไปเสียก่อน มีนัดแถลงข่าวคลิปหลุดประพลจูบกับปานตะวันตอนสายวันนี้ที่บริษัทของเขาก่อนถึงเวลานัดอานนท์เรียกประพลมาติวเข้มว่าจะต้องบอกนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ในเวลาเดียวกันเดี่ยวแวะไปหาตั้มที่ห้องพักเห็นกำลังเก็บเสื้อผ้ายัดใส่เป้สัมภาระก็แปลกใจว่าจะไปไหนวันนี้ปานตะวันมีงานแถลงข่าวไม่ไปฟังหน่อยเหรอเขาส่ายหน้าไม่อยากเห็นอะไรอีกและปานตะวันก็คงไม่อยากเจอหน้าเขาแล้วเดี๋ยวคิดว่าเป็นเรื่องที่เขาต่อยกับประพลเมื่อวานเพราะว่าเรื่องมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นแต่ปานคงไม่ได้คิดอย่างแกอีกอย่างแกก็เห็นไอ้ประพลมันเกลียดปานดูถูกปานจะตายแกคิดว่ามันจะจริงจังกับปานเหรอวะ เดี๋ยวเองก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าถ้าเพื่อนเลือกอะไรตนก็จะคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ถ้าเพื่อนผิดพลาดตนก็จะคอยอยู่ข้างๆตั้มไม่อยากเห็นปานตะวันเสียใจไม่อยากให้เธอทำอะไรผิดพลาดแต่ถ้าเธอยังเลือกจะอยู่กับประพลเขาก็คงรับไม่ได้แล้วคว้าเป้เดินออกจากห้องเดี๋ยวร้องถามว่าจะไปไหนไม่รู้ฉันแค่ไม่อยากรับรู้อะไรแล้วทั้งนั้น เอาเฮ้ยไอ้ตั้มแกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยงานที่ทำอยู่จะยังไงวะเพียบเลยนะเว้ยไอ้ตั้มเดี่ยวพยายามตะโกนเรียกตั้มไว้ให้กลับมาก่อนแต่เขาไม่สนใจและเดินดิ้วไปเลย อุตส่าห์ไปรับการติวเข้มจากอานนท์อย่างดีว่าต้องตอบคำถามนักข่าวอย่างไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่พอถึงเวลาแถลงข่าวจริงประพลกลับยอมรับหน้าตาเฉยว่าตนเองกับปานตะวันกำลังคบหากันอยู่ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าจะมั่นกับปณิตาเขาไม่เคยพูดสักครั้งและอีกไม่นานเขากับปานตะวันจะมีข่าวดีมาแจ้งนักข่าวส่งเสียงฮือฮาข่าวดีที่ว่าคืออะไรหรือว่าเขากับปานตะวันจะแต่งงานกัน ถ้าคุณปานเขายอมนะครับ พูดจบประพลหันมายิ้มหวานให้ปานตะวันที่ทำหน้าไม่ถูกได้แต่ยิ้มเจือนๆ อานนท์ที่ยืนฟังอยู่ไม่ห่างหวนนึกถึงคำพูดของประพลที่ย้ำนักย้ำหนากับตนเองว่าไม่มีทางจะชอบผู้หญิงแบบปานตะวันก็หงุดหงิดอารมณ์บูดสั่งให้มินจูกับคุณสาไปยุติการแถลงข่าวเดี๋ยวนี้สองสาวรีบฝ่าดงนักข่าวเข้าไปประกาศขอปิดการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณนักข่าวทุกท่านที่มาและพาปานตะวันกับประพล ลุกออกจากโต๊ะแถลงข่าวนักข่าวจะตามไปเจาะข่าวอีกแต่ถูกป๊อปขวางไว้